สวยระดับนางเอก เปิด6สาวฝรั่งหวานใจหนุ่มคนดังที่สวยใสสุดๆ หัวใจสายฝอกันเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มคนดังที่คว้าใจสาวชาวต่างชาติมาครองได้สำเร็จ แถมแต่ละนางนั้นสวยๆทั้งนั้น จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 อแมนดา ภรรยาสาวคนสวยชาวสวีเดนของหนุ่มบอยพิษณุที่จูงมือเข้าประตูวิวาห์ไปหมาดๆและกำลังมีข่าวดีว่าสาวอแมนดานั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่ลุ้นและรอคอยมานาน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้สวยน่ารัก แถมยังพูดไทยได้นิดหน่อย ล่าสุดทั้งคู่ก็ทำช่อง YouTube ออกไปเที่ยวกันตามประสาสามีภรรยา แต่ละคลิปนั้นก็หวานมากทำเอาแฟนๆตาร้อนกันเป็นแถว อันดับที่ 5 แอนนี่ มากันที่แฟนสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มกอล์ฟพิชยะ นิธิไพศาลกุลหลังเปิดตัวคบสาวรัสเซียไปเมื่อช่วงปีที่แล้วนี้เอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้สวยน่ารักไม่ใช่เล่น แถมหนุ่มกอล์ฟยังชวนแฟนสาวมาร่วมทำช่อง YouTube ปล่อยความหวานคลาคลุ้งกันอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าหนุ่มกอล์ฟนั้นคลั่งรักหนักมาก ถึงกับยกให้ตัวเองเป็นคนอวดแฟนกันเลยทีเดียว เพราะหนุ่มคนนี้มักจะโพสต์ภาพอวดแฟนบ่อยมากทำเอาคนเห็นนั้นอิจฉากันเป็นแถวเลยทีเดียว ก็แฟนสวยขนาดนี้ต้องอวดเป็นธรรมดา อันดับที่ 4 มาเรีย ลีเนโล ภรรยาคนสวยลูกครึ่งสิงคโปร์อเมริกา ของนักร้องหนุ่มสิงโตนำโชค ที่บางคนนั้นอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าสิงโตนั้นได้ภรรยาสาวเป็นชาวต่างชาตินั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีทายาทกัน3คนแล้ว เห็นลูกสาวแบบนี้สาวมาเรียก็สวยไม่เปลี่ยนแปลง ถึงขนาดคุณสามียังเห่อและออกปากชมภรรยาว่าเธอนั้นสวยไม่เปลี่ยนเลย โดยสิงโตนั้นบอกว่าได้ใช้เสียงเพลงจีบจนได้มาเป็นแฟน และเป็นแม่ของลูกในทุกวันนี้นั่นเอง อันดับที่ 3 เอมิลี่ ชอเยอร์ ใครจะไปรู้ว่าหนุ่มหน้าหวานคนนี้จะได้แฟนเป็นสาวสวยลูกครึ่งที่หน้าตาน่ารักอย่างสาวเอมิลี่ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงซะอีก บอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักกันมาก เพราะมีทั้งมุมหวานมุ้งมิ้งกันมาก แถมสาวเอมิลี่นั้นยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอีกด้วย พร้อมกับคอนเทนต์การแต่งหน้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละลุคของเธอนั้นสวยมากๆ แถมบางคลิปยังควงหนุ่มปอนมาร่วมด้วยกันอีกต่างหาก หวานกันสุดๆ อันดับที่ 2 แคท แคทเธอรีน พระรองมาดเข้มอย่างเป้ทวีฤทธิ์ก็ได้มาคบกับแฟนสาวฝรั่งคนสวยคนนี้ และจดทะเบียนกับแฟนสาวฝรั่งมานานแล้ว แต่ยังไม่พร้อมแต่งงานสบายใจอยู่แบบนี้ ซึ่งทั้งสองครอบครัวนั้นก็แฮปปี้ดี แถมเธอก็ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้คุณสามีอีกด้วย ดูทั้งคู่นั้นใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่างมีความสุขดี ช่างน่าอิจฉามากๆที่หนุ่มเป้ได้แฟนสวยมากขนาดนี้ อันดับที่ 1 คริสติน่า วิงเคลอร์ นางแบบสาวชาวเยอรมัน ด้วยความสวยโดนใจหนุ่มเอสกันตพงศ์เลยเนียนๆจีบซะเลย แถมคบกันมาได้หลายปี แต่งงานจนมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องวาเลนติน่า ที่นับวันก็ยิ่งสวยตามแบบคุณแม่คริสติน่าจริงๆ แถมคุณแม่นั้นยังเป็นนางแบบเก่าที่ดูดีทั้งรูปร่างหน้าตาสุดๆไปเลย